สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จะรายงานหลังจากที่ทุเรียนต้นนี้เจอภาวะเหตุการณ์ที่เป็นหางแย้ แล้วก็เจอฝนตกลงมาใส่แล้วก็อากาศหนาวร้อนในสัปดาห์เดียวกันสามฤดูกาลนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนั่นก็คือตอนที่เขากำลังเป็นหางแย้ขาวเจอฝนตกมาใส่สองวันแล้วก็อีกห้าวันถัดมานั้นปรากฏว่าหางแย้เขาร่วงมาถึงวันนี้วันที่สิบห้ามีนาคม ปรากฏว่าการที่หางแย้เขาร่วงลงไปทั้งหมดนั้นก็ยังคงยังมีเหลือไว้ให้เราได้เชยชมอยู่จากการที่เรามานับดูจำนวนหางแย้ที่เขาหลงเหลือมาไว้ในด่านเมื่อกี้นี่นับดูแล้วมีอยู่สิบเจ็ดลูกนะครับอ่ะทีนี้มาดูใกล้ๆเลยครับ ว่าจำนวนหางแย้ที่เหลืออยู่ณขณะนี้ก็จะมีลักษณะนี้ครับเป็นลักษณะทรงเป็ดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นรูปลักษณะทรงเป็ดและกำลังเขียวๆขึ้นเกล็ดในลักษณะอย่างนี้ส่วนลูกอื่นๆนะครับอีก สิบห้าสิบหก ลูกที่อยู่ข้างบนนั้นก็กำลังพัฒนาไปโตกว่าลูกอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เอาละทีนี้มันจะเหลืออยู่อีกหนึ่งด่านที่สำคัญต่อไปข้างหน้านี้ด่านที่ว่านั้นก็คือลักษณะของการแตกยอดอ่อนออกมานะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะของโดยภาพรวมนี่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ทั้งต้นกำลังแตกยอดอ่อนออกมาและเราและก็ในช่วงนี้เราได้ดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับในช่วงนี้เราก็ให้น้ำเป็นปกติไปเลยคือให้น้ำทุกวันได้โดยเราไม่คำนึงถึงว่าเขาจะ ร่วงอีกต่อไปหรือไม่เพราะว่าการที่ช่วงที่อากาศร้อนๆที่บึงกาฬณขณะนี้สามสิบหกองศานะครับขณะที่กำลังถ่ายทำบ่ายโมงอยู่ขณะนี้สามสิบหกองศาเพราะฉะนั้นอากาศร้อนร้อนร้อนแล้วก็ลมก็พัดแรงในขณะที่ต้นก็กำลังจะแตกยอดอ่อนออกมานั้นเป็นห่วงจังหวะที่เราจะต้องส่งเสริมไปเลยปัจจัยสำคัญก็คือน้ำ นะครับน้ำเนี่ยเราจะรดทุกวันโดยไม่มีการกักหรือว่าหยุด น้ำแต่ประการใดในขณะเดียวกันข้างล่างนี้เราก็เอาปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักมาใส่เพื่อกระตุ้นระบบรากนี่ครับคือปุ๋ยหมักที่เราใส่ก่อนหน้านี้ซึ่งเราไม่ได้คำนึงว่ามันจะเกิดผลกระทบต่อหางแย้หรือไม่เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการณขณะนี้คือเราต้องการที่จะฟื้นฟูระบบต้นในขณะที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้มันคือสัญลักษณ์ว่าข้างล่างมีการแตกรากฝอยออกมาพร้อมแล้ว ดังนั้นรากฝอยนี่ก็คือขุมพละหรือว่าขุมกำลังในการที่จะดึงดูดเอาธาตุอาหารดึงดูดเอาน้ำขึ้นไปลำเลียงเลี้ยงยอดอ่อนที่จะมานี่ผมถึงบอกว่ามันยังเหลือด่านสำคัญอยู่หนึ่งด่านก็คือด่านที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมานี้ แล้วเขาจะมีการดึงดูดอาหารไปเลี้ยงยอดอ่อน และมันจะเกิดผลกระทบกับหางแย้ที่เราเหลืออยู่ข้างบนนั้น สิบเจ็ด ลูกหรือไม่ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขณะนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้น้ำเป็นเกณฑ์เป็นหลักสำคัญ ในขณะเดียวกันหนามของหางแย้นี่เรามองดูนะขณะนี้จะมีลักษณะเขียวและก็แดง นั่นก็คือถ้าหากว่านะหนามของลูกหางแย้นี่เขามีลักษณะเป็นสีแดงๆก็คือน้ำน้อย เราจะต้องเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเข้าไป เดี๋ยวเราจะรายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับว่าหางแย้ที่อยู่ข้างบนนั้น สิบเจ็ด ลูกจะพัฒนาการผ่านด่านสำคัญนี้ไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ก็จะถือว่าคล่องตัวขึ้นไป โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ สวัสดีครับ